คนที่เกิดเดือนพฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะว่าแฟนที่เลิกกันไปเขาจะกลับมาไหมนะคะ เดี๋ยวเราหลับตาทำจิตให้นิ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ว่าแฟนที่เลิกกันไปจะได้กลับมาไหมนะคะ อ่ะ ลืมตาขึ้นนะ ไพ่ขึ้นดีเลยนะคะ มีทั้งหนึ่งถ้วย มีทั้งราชินีถือไม้ เออ ถือดาบค่ะ โทษที แล้วก็ใบสองไม้นะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาอยู่นะ ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะคะ หนึ่งถ้วยเนี่ยบอกว่าจะได้กลับมาเริ่มต้นกัน มีความสุขร่วมกันนะคะ ใบถ้วยเป็นใบของความสุขค่ะ ก็ความสุขล้นปรี่ไปเลยนะคะ ซึ่งราชินีถือดาบเนี่ยก็บอกว่าเขาจะเป็นฝ่ายยอมเราด้วยนะ เพราะหลักๆคือเราไม่ค่อยยอมใครค่ะ เขาก็เลยต้องเป็นฝ่ายที่แบบกลับมาง้อเราหรือยอมเรานะคะ สองไม้เองเนี่ยจะต้องปรับตัวกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันมีปัญหาเยอะเหมือนกันค่ะในความสัมพันธ์ที่ทำให้ทะเลาะหรือเลิกลากันไปนะคะ แต่ถึงยากยังไงเราก็ยังมีเป้าหมายที่ร่วมกันอยู่นะ ที่ทำให้ได้กลับมา ก็คือมีโอกาสได้กลับอยู่นะคะ ทั้งสามใบขึ้นมานะ รอเวลาหน่อยค่ะ ไพ่บอกว่าเลขหนึ่งถึงเลขสองก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนับจากวันนี้นะคะ ที่จะได้กลับมานะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงที่เป็นของเราเองนะคะ ว่าเรากับแฟนเราเนี่ยที่เลิกกันไปจะได้กลับมาคบกันอีกไหมนะคะ สามารถทักมาดูดวงได้นะคะ ค่าครูเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ